เอลสูออกได้อยู่มั้ง
ไม่ได้
ได้อยู่
<laughs> รอดเว้ย
กูบอกแล้วกูดักทางไว้เรียบร้อย
โอ้ยเฮียมันอะไรจะตายสักทีวะเนี่ย
อ้าวกดที่ตีเหรอได้ สโลได้ป่ะ ไอ้จู
โอ้เชี่ยกูแข็งแกร่งมาก โดนยกไว้สัตว์
ไปแล้วกูไปแล้ว
เมื่อผมอยากเล่นจังหวะ
ยัดทางนี้นะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องรอนะ
เฮ้ย
ตัวกูว่าคล้ายๆยีน่าเลย ตัวกูไม่ใช่คล้ายๆยีน่าสิวะคล้ายๆอังเรนไงเฮียไม่กลัวใคร
กลัวทีมโง่
เออกลัวแค่ทีมโง่อะคือมึงแบกได้อะคือการันตีว่าแบกได้เลยถ้าคนเล่นเป็นนะ
เกมนี้กูต้องฟาร์มซ่อมอีกแล้วเหรอ กูเนี่ยซ่อมบ่อยไอ้สัตว์อีกหน่อยกูจะเป็นวิศวกรละ
มันสปินไปละ
ดูมันไอ้สัตว์
โอ้มันมีสปริงว่ะ
มีทีมงานอยู่ข้างบน 3 คนถ้วนไอ้เหี้ยทีมงานเยอะจัด
ปิ้ว
ทีมงานลงมาล่างคนหนึ่งแล้ว
ทำไมทีมงานมาหาผมเยอะจังเลยครับ
อุ้ยเฮียทีมงานกลางเต็มเลย ที่หายละซับกูโดน
เชละ
ทีมงาน
เออกูขอแก้ที่ยีน่ากูบอกเมื่อวานตอนที่กด skill ว่าจะอึดหน่อย ยีน่าถ้าจะอึดได้คือตอนกด ulti ยังมีแถบแดงอยู่
มึงยืนทับบอร์ดเลยนะมาเกงก้า
เมื่อวานบอกผิด
โอเค
เมื่อวานบอก ผิดข้อมูลเพี้ยนไปหน่อย
ไอ้เฮียมาเกงก้าต้นเกมมันโคตรเก่งเลยเฮ้ย
แค่คีย์เสร็จแล้ว
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ เอลสู่ฟาร์มใช่ไหม
มาหลอดออกจากเนื้อทีนะ
เฮ้ยไอ้แค่พวกมึงแต่งงานกันหรือยังเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้โห
ทำไมวะ
อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ไอ้เฮีย
โลมเมื่องี้เลยเฮียถ้าป่าเราเป็น assassin มึงจะมีโลมไม่จู
โอ้ย
ในพุ่มสองตัวเลย อ้าวโง่ไอ้สัตว์ ตายไปมึง
มานากูหมดแล้วไอ้เฮีย
อยู่ตรงกลาง
กูเดินได้นะกูเคลียร์คีปเสร็จก่อน โอ้ย
เอาเชี่ยปันโดน กำลังไป ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวว่ะ
โอ้ย
แต่เอามาได้อยู่ ได้อยู่
ไม่ได้แล้ว อ้าวได้อยู่เฉย
กูโดน5 stack กูโดน5 stack ไม่สู้ไม่สู้ไม่สู้
ว้าว เมื่อกี้ เมื่อกี้ลำไม่โดนว่ะ
ก่อน
ไม่งั้นสร้างนี้ตายแล้ว
เอ้ยเชี่ยเอลสูโดนเอลสูโดนเอลสูโดน ไอ้เชี่ยเอ้ยกูจะโฟกัสใครก่อนดีวะเนี่ยระหว่างเอลสูป่าไก่จูเนี่ย
โอ้ยเกินไป
สร้าง
ไปโฟกัสเอลสู้เลยกูสบายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
นี้ก็อยู่แถวนี้
มันรวยมันรวยเอาคนรวยให้รอดกัน
เอ้ยสวยว่ะ
เอามังกรวะเนี่ย
ลุย
มันเอามังกรกูเฉย
เอ้าไอ้เหี้ยได้ไงวะนะ
<laughs> กูได้มังกร <laughs> คือเหี้ยอะไรวะ
เจ๋งว่ะ
เจ๋งว่าจูเจ๋งเจ๋ง
มึงเดินไปปลาไอ้นี่โง่ๆเลยใช่ไหม
เลือดมาเหลือ70อ่ะกูพาดาว
โคตรเหี้ยเลยสัสโคตรเหี้ย ไม่นะทำไมเอลสูไปรับคีปกูอย่างนั้นอ่ะเขามีสองตัว แต่ซางี้กำลังขึ้นไปนะ
กูเห็นละ กูเห็นละกูเห็นกลางละ
เฮ้ยซางี้กำลังมาหากู
กูว่ามันบวกกันแน่
กลางสามสี่
ๆบึ้ม
มาหลอดหาย
โอ้ยกูโดน5 stack ไอ้เหี้ยอย่างเร็วเลย ไม่ไหวว่ะ สวยสุ ยิงได้อยู่ว่ะ ไอ้ซูกู โดนไหมไม่โดน โอ้โห เฮ้ยจูสวย
โอ้
ไม่ทันว่ะปล่อยก่อนปล่อย
โดนปั่นเคียว
เหี้ย
เอ้ยเอลสูได้นั่นน่ะ
จบเลย
โอ้ไม่มีกระสุน
ยิงอีกแล้ว
เอาไม่ได้อะ
โอ้โห
ล่างไอ้เหี้ยเอ้ยกันให้ บนอย่างเยอะ
ซางี้อยู่บน
โอเคได้
โอ้กูได้ล่างนะได้ล่างนะ
เดี๋ยวกูขึ้นไปช่วยจวน
อาจารย์ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เดี๋ยวเคลียร์คลิปอีกเว็บนึงเดี๋ยวกูวิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเดินโอ้ my god กูเดินเจอไอ้เหี้ยนี่ กูยังจนเลย มาได้
สวย ช่วยไม่ได้นะอยู่กลางอ่ะรับเว็บกลางอยู่
ไปแล้วไปแล้ว สู้ได้นะสู้ในวอร์ดนะสู้ได้
เอ้ยได้คอนอยู่
โอ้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 
เจ็บหนัก
สวย
สวยสวย
เสมอปะวะเนี่ยกูรู้สึกมันดูรู้สึกว่ามันดู
สูง
หัวแตกแล้วดิ
อยู่แน่นๆแปลกๆว่ะ
แข็งแกร่งไง
มึงโดดอย่างนี้เลยเหรอมาหลอด
เดี๋ยวเคลียร์ล่างเดี๋ยวกูเดิน ได้กองแล้วมั้งได้แล้วมั้งกลางอ่ะ
ไม่อย่าดูดโล
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้ล่างด้วย
เฮ้ยซานิสผ่านวอร์ดซานิเดินผ่านวอร์ด
อะไรวะเนี่ย
มันกำลังไปหามึงแล้วระวังด้วยปันเราไปซ้อน
ได้ล่างนะ
โอ้ชิต
มีไหวโอ้โดน
ไหวป่ะวะน่ะ โอเคกลางได้กลางได้
ไหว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 
กูดันมิดก่อน
มีงานเจ็บไหมมีงาน 50%
กลางได้กูโซนสูงอยู่ โอ้
ดีง่าตาที่หมีเป็นมาเก่งก้ากูเล็กยากชิบหายเลยสัตว์โดนมันต่อแต่ละที
เอ้ยหลุดตำแหน่งวะวะน่ะ
เจ็บชิบหาย
หลุดตำแหน่งมันหลุดตำแหน่ง
ได้มาเก่ง
โซนอยู่ หลังเอลสูออกได้อยู่มั้ง
ไม่ได้
ตายอยู่ดี
เฮ้ยรอดเว้ย
กูขี้แรงชิบหายไอ้สัตว์กูวิ่งมาเฉียดแป๊บเดียวดูเลือดกูดิ
ถอยไปเอาเจงอื่นก่อนไหม
แรงเกินไป
แค่ตัวเดียวคือกาลี
แต่เขาไม่เล่นกันนะไอ้เหี้ย มันโดดไปทางไหนวะ ไม่รู้อะแต่กูดักทางไว้เรียบร้อย ตายปะวะ
โอ้ยเฮียมันอะไรจะกลายสักทีวะเนี่ย
ตายดิเฮีย
เล่นได้เล่นได้
มันเดินมาทำไมวะ อุ้ย
อุ้ยสัตว์
อ๋อ
โอ้โห กูโดดเข้ามาโดนดึงพอดี เหลือเชื่อ
อาเกนกล้ากายนะ
กูจะแตก
เหลือเชื่อครับ Thailand Only
เฮ้ยปัน
โอ้ย ทอนอยู่ไหนวะ
ไปนู่นแล้ว
กูขึ้นไปเคลียร์บนให้
ตัวกูอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
เอลสูมันเปลี่ยนอะไรเป็นแอคแท็กนะคิหรือว่าตีไวนะ
มัน เปลี่ยนคีย์เป็นแอคแท็ก1-4
โอ้ ไอเชี่ยโดนแล้วนั่นน่ะ
เปลี่ยนคีย์เป็นแอทแทก
ใช่เพราะตัวมันไม่ติดคี ห้ามติดคีไอ้แค่เอลสู
โอ้กูสู้กับมาเกก้า5สแต็ก ซาดิสไอ้กูแตกไอ้เฮ้ย โดนเอลสูกู
ได้บน
ยิงไปซะไอ้เหี้ย โหยเอลสูกูยิงแรงกว่าทอนอีกอะ
มันต้องอย่างนั้นอยู่
อย่างนั้นเปล่าวะ
แล้วแหละ ทอนเปลี่ยนรถคูดาวเป็นดาเมจ
ตัวไม่มีลูกกูดาว
สกิลมันรีคูลดาวเองอยู่แล้วถ้าฆ่าได้ มันก็เลยแบบไม่เท่าไหร่
ไอ้ชื่อนี่อะไรเนี่ย
โอ้ เอาจู อะไรการแฟดเข้าไปด้านในวันนั้นนะ
คอนครึ่งหลอด คอนครึ่งหลอด
วิ่งไวเกินไป
กูนี่แหละ
มาแล้วเพื่อนๆอ้าวกดวิ่งฟรีเหรอเราอะสโลว์ได้ปะ
แต่ กูเล่นครั้งนี้ได้นะ
โอ้ไปแล้ว
ครั้งนี้ไม่ออกเคลียร์คีย์ก่อนนะ
โอ้โหมึงคอใส่กูเลยเหรอโอ้ยสุดยอดเลย
เรียนน้อยกว่าครั้งนี้
กันกลางหน่อยกันกลางหน่อย
อ๋อก็เฮียแล้วใครจะกันคีย์เอลสู ปิดได้นะปิดได้นะปิดนะ
สวย
มันแยกกัน
ระวังด้วยมีคนซ้อนนะ สวย
ได้ถอนได้ถอน
สวยจังหวะนี้เอลสุพุ่งเข้าไปอันตีกลางวงโอ้โหเก็บได้เกือบหมดเลยแต่ว่าเอายังพุ่งเข้าไปโอ้โหสุดยอดเลย
ได้มาหลอนนะ หมดหมด
เพื่อนกูโคตรโหด กำลังเดินไปเพื่อนๆรอหน่อยนะ โอ้โหเอาขนาดนั้นเลยวะจูเอาเกิน
กันให้ร้อง
เชียอันนี้มันคู่เก็บกดต้นเกมนี่นะ เอา
เก็บดิสัตว์แม่งเอาเนี่ยเอานานไอ้ที่เอาเยอะ
งานคีปให้
จะได้ป้อมเหรอวะ
ได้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 ซานิตัวเดียว
กูจะสแปม skill ต้องเปลี่ยนเป็นนิ้วชี้เล่นจริงเนี่ย
อีกน่ารักมาก
โอ้โหเฮีย
อีกมันน่ารักเกินไปโอเคไม่ได้แล้ว
ซานิ จบได้เฮีย จบละ
อุ้ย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 ขอบคุณขอบคุณ
ไม่มีคนมาตัด
ไอ้จู
โอ้เชี่ยกูแข็งแกร่งมาก โดนยกไว้สัตว์
ไปแล้วกูไปแล้ว
เมื่อผมอยากเล่นจังหวะเสี่ยง
ได้ซานินะ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้อง
หุย เออเปลี่ยนมาใช้นิ้วชี้เล่นแล้ว spam skill ง่ายขึ้นเยอะเลยฮะ
มันลากทันใช่ไหมล่ะ
ได้บน
มันกดเร็วกว่า แต่มันจะไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่
นะ
เอาจริงมันอาจจะมีคนถนัดเอาเล่นเอลสูนิ้วชี้จริงๆก็ได้
ไม่ใช่กูอะ
โอ้ยไม่เฮียไม่ทัน
โอ้เชี่ยกลาง ปิดได้นะ
เมื่อกี้พาคือกูตายเฮีย
เฮ้ยมาหลอดมันโดดมั่วแล้วจะขึ้นบ้านมันได้จริงไหมนะ
มาหลอดไม่ใช่ตัวคอเขาดิ
เอ้ามัน offlane ไม่ใช่เหรอ
รอดาร์คค่อยขึ้นยังทัน มันไม่ใช่ตัวหลักอะ คือมันสู้แพ้กูไง
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดอ่อนเขามันเลยไม่ใช่ตัวหลักตัวที่น่ากลัวจริงๆมีเป็นซานิ กับคอน ปาคอนตอนนี้ยิงใครนัดเดียวครึ่งหลอดหมดอะ
ใช่ กูรอให้มึงแล้ว
ยิงกูเป็นคนเดียวออกเกาะคนเดียวเว้ยเนี่ย
เออกูแตก เพื่อให้ป้อมให้เพื่อให้เพื่อนได้ป้อมนี้ หรือเปล่าได้ไหมเนี่ย
ไอจูกูแห้งอยู่จูกูแห้งไม่ไหวโอเคโอเค
แข็งแรงมาก
โอเค
ถ้ากูมีดาบแดงเมื่อกี้น่าจะได้หมด
เฮ้ย นี่มันการเสียสละของกูนี่นะไกจูเพื่อได้สามทางงั้นนะหรือเปล่าไม่น่าใช่ไม่น่าได้
ดาบแดงเพิ่งมา แน่นอนดีวะ
โอ้ยอ่ะอันนี้กลัวไม่ไหวเหมือนกันเนี่ย
โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหว
มาหลอด
ขนาด
ถอยถอย
โดนต้น
นี้ไม่ไหว
ถอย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 
ไปหนึ่งทีไอ้เฮียนี่ตายปังปากปากทำไมมันเบามันขี้ไม่แตกหรืออะไร
กระสุนหมดเนี่ยกระสุนหมด
ไอ้เหี้ยแม่งแม่กี่ขี้ไอ้เหี้ย
กระสุนหมดเลย
เมื่อกี้แม่งเมื่อกี้แบบคือภาพในหัวกูคือแม่งโดน
ไม่กี่
ไอ้ยิงยิงปังปังปังไอ้เหี้ยเอลสูเลือดก็ยังไม่ถึงครึ่งไอ้เหี้ย
ตันแล้วแบบปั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 บ ภาพในหัวกูอะ
ไอ้เหี้ยขี้ไม่ออกไอ้
อะไรมันจะดวงซวยอะไรปานันมาถอนนี่เฮ้ย
ภาพในหัวกูเมื่อกี้คือแตกแล้วอะเอลสูอะ
คือของแค่เนี้ยคือเอลสูโดนสองนัดตายไว้แต่เมื่อกี้คือปังปังปัง
ไม่ขี้ไอ้เหี้ยสามนัดใช่ไหม
เหงามากเลยนะเว้ยยิงตั้งหลายเม็ดไม่ขี้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
เออ
รีบยิงไอ้เหี้ย
น่าจะจบแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ใจเย็นเคลียร์คีปให้มันสูงทุกเรียงก่อน ระวังเขาอ้อมด้วย เนี่ย
อันนี้
เอ้ย
ป่าเนี้ย
เอ้ยไอ้เฮียเนี่ย
ไอ้เชี่ยนี่ตัวฟรีนี่หว่า
ไอ้เฮียเนี่ยไอ้หน้าแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันตัวฟรีไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามมัน โอ้
ฝั่งนั้นมีเทเลทับบี้
ตายแล้วแหละจังหวะเนี้ย
ยากไงอะตำรวจจับไอ้เหี้ย
กูไปเอาบัฟฟ้าเดี๋ยวไม่น่าได้ใช้แล้วเอลสูอะ ฝั่งตรงข้ามมันมีเตเลตาปี้
เฮ้ยกันกระแคบหน่อยกันกระแคบหน่อยเราจะใช้แค่งานเป็นเครื่องมือ
โอเคโอเค
ไป
โอ้
ห้า
เอาตายแล้วเนี่ย ตัวสโลจนตายได้เลยนะมันกดล้างไปแล้วว่ะ
อืม
โอ้กูโดนไป2 stack ละ
ตอนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวกูเอาคีบบนมาให้ กูได้
เอ้ยมันยิงยับเลย
ไม่ว่าจะไหวว่ากระแขบตรงนี้เฮียกันช้าไป
โอ้ยเชี่ย ได้อยู่นะเนี่ย จบละจบละ
จบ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 คลิปเข้าจบได้เลย
โอ้โดดใส่กูงั้นนะ
สานิทผู้พยายาม
ใช่มันพยายามจะฆ่ากูอีกรอบหนึ่งแต่ไม่ได้ไงล่ะ
ดีนะมันเป็นอีกนิดแหละ
พยายามไปเขาเท่านั้นเว้ยพี่เป็นแค่ตัวล่อ
ไม่งั้นตัวหัวแตกเลยโดนเสารอบแรกแล้ว
กูเป็นแค่ตัวล่อไว้เกมเนี้ยคือกูได้แทบไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่มีหน้าที่แค่ตายแล้วก็ให้มึงฆ่าให้หมดทีมนะ
อีกนิด
คอนเทนต์นี่เฮียการเนี้ย
เป็น เอลสูป่าดีนะฝั่งเขาตัวล้วงไม่ดุ
เอลซูปา
ก็รู้ว่ามันดุเว้ยแค่มันไม่ได้ล้วงเฉย
ไปไม่ถึงใช่ไหม
ฝ่ายตรงข้ามมาหลอดแม่งงัวจัด
ๆไปไม่ถึงติดกูไอ้เฮีย
นี่ไง พหนุ่มจากชนเผ่า
เออ
แต่ชนเผ่าแม่งเสือกไฮเทคกว่าคนอยู่ในเมืองอีก
อินเดียบอล
ไอ้กูทำ damage แค่ 16% ไว้ตาเนี่ยอย่างเหี้ยเลยแล้วแต่กูรับไป 24อ่ะ
damage กูก็น่ารักเหมือนกันนะ
กูรับไป24เว้ยกูรับเยอะสุดในทีมอ่ะโอ้โห